สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะช่อง
สวัสดีค่ะ
Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้เราก็ไถนานะคะ แล้วก็เมื่อกี้ระหว่างที่พี่ชัยถานานะคะ พี่ชัยบอกว่ามีปลาช่อนหรือว่าปลาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ พี่ชัยก็เลยเรียกน้องฝนมา แล้วน้องฝนก็จะพาพี่ๆทุกคนนี่แหละค่ะ จะไปจับด้วยเลยนะคะ ตามน้องฝนมาเลยค่ะ มาเลย นี่ค่ะพี่ทุกคนปลาเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ไปหมดแล้วนะคะนู่นก็มีหน้าก็มีนะคะ มาไปปลาเล็กๆอย่างนี้ก็มีค่ะดู นี่แม่อู้ดูกระโดดอยู่ไว้อันนี้ก็หลุดไปแล้ว นี่ค่ะมาเป็นปลาขาวอย่างนี้นะคะ พี่ทุกคน นี่ค่ะ มันจะมีอย่าง มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ มันก็จะมีปลาช่อนอย่างนี้ด้วยนะคะ นาลามีไหม มีอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้องฝนเป็นน้องนาลากับน้องฝนก็จะจับกันนะคะ อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมด มีปลาช่อนด้วยค่ะพี่ทุกคน นี่ปลาช่อนใหญ่มากเลยค่ะ มันจะมีปลาขาวแล้วก็ปลาช่อนเยอะมากเลยค่ะ ได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะจับปลาขาวไปด้วยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ แล้วก็เราก็จะใส่ตรงนี้เลยนะคะ
我该有了呀。
มาก็จะโผล่หัวขึ้นมานะคะพี่ทุกคน นี่เลยค่ะ มาจับปลาด้วยกันนะคะ และขี้กดไปด้วยจับปลาไปด้วยเลยนะคะ วันนี้เนี่ย นี่พี่ทุกคน เมื่อกี้น้ำมันอุ้ยน้ำมันคุ้นๆนะคะนี่ อุ้ย นี่ใหญ่ไปเลยอ่ะ นี่เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะเอาใส่ก่อนค่ะ แล้วก็จะหากันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆทุกคน มาจะมีแบบปลาสีขาวแล้วก็ ปลาช่อนอย่างนี้มันก็มีบ้างนะคะ ข้างบนเขาก็ไถนากันอยู่ค่ะ
โอ้ปลาตัวปลาช่อนตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ไหนใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะพี่ทุกคน ได้มุกกะวาอีกแล้วนะคะ นี่ เอาเราเอาปลาขาวด้วยปลาช่อนด้วยนะคะ เลยขี้คนไปอย่างนี้เลยค่ะ ปลาเล็กๆก็มีปลาใหญ่ๆก็มีแล้วก็ไล่ขี้คนไปด้วยอย่างนี้นะคะ ไม่รู้มาจะมีหรือเปล่า โอ้พี่ทุกคนดูมือเลยค่ะนี่เลยค่ะได้แล้วนะคะ กว่าจะได้ทีละตัวนี่ต้องเลอะขนาดไหนก็ไม่รู้เลยนะคะ จะใส่กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะมีปลาอยู่นะคะพี่ทุกคนนี่กระดีใหญ่เลยค่ะ อะไรใกล้ๆเลยค่ะปลานี่ค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ จะไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะฝนอุ้ย โอ๊ย เดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อนค่ะจะไปใส่ก่อนนะคะมันดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปไหนแล้วอ่ะโอ๊ยนี่ค่ะ นี่
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะอุ้ยมันก็จะไปอย่างนี้อุ้ย มันก็จะไปอย่างนี้เลยนะคะ ปลาช่อนนะคะเวลาเราป่านะคะมันก็จะเมานะคะแล้วก็มันก็คือมาหายใจข้างบนนะคะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยตอนที่เรายังไม่ป่าเข้าอ่ะเขาก็เวลาชาวบ้านนะคะเขาปล่อยน้ำมันก็ไหลตามน้ำนะคะเพราะว่าน้ำที่นาเนี่ย เราก็ออกมาจากที่แม่น้ำตรงนู้นเลยค่ะเดี๋ยวเราไปตามตู่พี่ชัยนะคะตอนนี้พี่ชัยก็กำลังไถนาเดี๋ยวเราไปลงข้างล่างกันต่อค่ะ อะไรคะทุกคน อยู่ไหนแล้วอ่ะ นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง ได้แล้วอุ้ย อุ้ย ได้แล้วค่ะนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย พี่ชัยก็กำลังปั่นอันนี้อยู่นะคะไถนาอยู่ค่ะ ไปหากันต่อค่ะนู่นค่ะพี่ทุกคนนู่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 น มันจะจมน้ำไปแล้วอ่ะเห็นไหมนั่นน่ะนี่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 ไง
นี่ไง
ไปไหนแล้วไปกับน้ำแล้วมั้ง เดี๋ยวหาก่อนนะคะเมื่อกี้เห็นอยู่ค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อยู่ไหน
ไม่
นี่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  ไปไหนแล้วอ่ะ รถไถก็จะนี่ไงนี่ไง ได้แล้วค่ะ ไปแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะพี่ทุก พอเจอแล้วค่ะนี่นี่โผล่หัวขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะพี่ฝนเจอหนึ่งตัวแล้วค่ะ
ไหน โอ้นี่อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะเมื่อกี้พี่ชายป่านแต่ว่าป่าไม่โดนนะคะมันก็เลยมาไออยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ไปแบบนี้เลยค่ะ เราหากระต่อนะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปไหนแล้ว นี่
อะไร
ได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ <laughs> สนุกมากเลยค่ะพี่ทุกคนมาจับปลาด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไถขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตามถึงเราไถกันนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะพี่ทุกคนแต่ก็สนุกมากๆเลยนะคะเพราะว่าตามรถไถตู่รถไถนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปตู่นะจะไปตามนะคะแต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันเริ่มเยอะแล้วค่ะเดี๋ยวรออีกขนาดหนึ่งข้างล่างตรงนู้นนะคะ
นี่ค่ะพี่ฝนเจอแล้วค่ะ
ไหนดูสิ มันกำลังนอนอยู่ค่ะพี่ทุกคนนี่ค่ะ นี่เลยค่ะนี่นะคะพี่ทุกคนเจออยู่ค่ะ นี่จับได้แล้วค่ะ นี่เลย มันจะเป็นขี้โคลนด้วยนะคะ จับใส่เลยค่ะ นี่เลยเราก็ได้เยอะแล้วนะคะได้หลายตัวแล้วค่ะเดี๋ยวน้องฝนจะอีกสักพักน้องฝนก็จะกลับแล้วค่ะ
นี่มากระโดดอยู่ค่ะพี่ฝน
ไหน ไหนดู นี่นะคะพี่ทุกคน นี่ได้แล้วค่ะ ขี้โคลนเต็มเสื้อหมดแล้วค่ะเปียกหมดแล้วทั้งตัวเนี่ย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูปลานะคะว่าได้เท่าไหร่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ มันจะมีปลาขาวแล้วก็ ปลาก้านะคะ น้องฝนก็หามาสักพักแล้วนะคะตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะคือวานแล้วนะคะ ตามตู่พี่ชายเหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากๆด้วยนะคะ เราก็ได้หนึ่งมื้อแล้วนะคะน้องฝนก็พอแล้วค่ะไม่เอาเยอะนะคะมาดูเลยค่ะที่ปลาวันนี้ที่เราได้นะคะน้องฝนจะเอาไปฝากคุณพ่อนะคะแล้วก็จะทำแกงส้มให้คุณพ่อทานนะคะมีปลาเล็กปลาขาวอย่างนี้ด้วยค่ะนี่ก็จะเป็นปลาช่อนนะคะมันจะมีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ปนกันไปอย่างนี้ค่ะปลาช่อนนานะคะ พี่ๆอย่าลืมไปติดตามดูนะคะว่าน้องฝนทำปลาส้มเนี่ยแกงส้มนะคะแกงส้มเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะขอคุณดอยไปเจอกันที่กระท่อน้อยสาวดอยนะคะ นี่เลยค่ะปลาที่เราหามาได้เมื่อตอนกลางวันนะคะถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดแล้วก็ถ้าเป็นแผลอย่างนี้แล้วมันก็ได้แค่เท่านี้เลยค่ะน้องฝนก็ทำเป็นแผลอย่างนี้นะคะลอกเกล็ดอะไรออกหมดแล้วล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะแล้วก็วันนี้น้องฝนจะทำเมนูแกงส้มเหนือนะคะไม่รู้ว่าพี่ๆเคยกินกันหรือเปล่านะคะนี่เราก็จะใช้เป็นปลานี่แหละค่ะปลาช่อนนานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะวัตถุดิบของเรานี่ค่ะ ก็จะมีมะนาวแล้วก็ตะไคร้นะคะมะกรูดค่ะ แล้วก็มีขมิ้นหอแดงกระเทียมพริกสดนะคะเดี๋ยวน้องฝนให้น้องนาลาตามเลยแล้วก็แล้วกันนะคะ ใส่ขมิ้นเข้าไปเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ กระเทียมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกสดนะคะเราก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ หอแดงเราก็ต้องหาก่อนนะคะหอแดงน้องฝนยังไม่ได้หั่นค่ะ ระหว่างที่น้องนาลาตามนะคะเดี๋ยวน้องฝนก็จะมาใส่หามะละกอนะคะเมื่อกี้น้องฝนลืมบอกพี่ๆทุกคนเลยนะคะว่าน้องฝนเนี่ยใส่มะละกอแกงส้มนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาหามะละกอกันเลยค่ะ มะละกอก็จะหาบาๆนิดนึงนะคะ หาบาๆนะคะ มีดของน้องฝนไม่ค่อยคมอ่ะ มะละกอก็ได้เท่านี้นะคะน้องฝนก็หาเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็รอน้ำพริกของน้องนาลานะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดด้วยค่ะ ใส่เกลือให้น้องนาลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราจะใส่กะปิด้วยค่ะ เสร็จแล้วตามให้เข้ากันเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ
น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะใส่มะละกอไปก่อนเลยค่ะมะละกอมาจะสุกยากนะคะน้องฝนก็เลยใส่เข้าไปเลยค่ะ เราให้น้ำเดือดนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะใส่เครื่องปรุงตามนะคะ มะละกอก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะน้องฝนก็จะใส่น้ำพริกเข้าไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเดือดอีกรอบนึงนะคะน้องฝนก็จะใส่ปลาเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะพี่ๆทุกคน หอมกลิ่นน้ำพริกมากเลยค่ะที่น้องฝนปูขึ้นไปเมื่อกี้นะคะหอมมากๆเลยค่ะ ระหว่างรอให้ มะละกอของน้องฝนเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้องฝนก็จะมาหานี่แหละค่ะ มะกรูดนะคะเราจะมาบีน้ำมะกรูดกันค่ะ มะกรูดนี่หอมนะคะเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ นานๆมากนะคะกว่าจะได้กินแบบนี้นะคะอาหารแบบ ของเหนืออย่างนี้น้องฝนก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกค่ะเพราะว่าทำไม่ค่อยเป็น น้องฝนถ้าจะทำคลิปแบบไหนแบบเกี่ยวกับอาหารเหนืออะไรอย่างนี้น้องฝนก็ต้องไปดู YouTube สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็มาทำค่ะ แล้วก็จะหามะนาวไปด้วยเลยนะคะ หามะนาวใส่ด้วยเลยค่ะ บีใส่ด้วยกันเลยนะคะ เอาเม็ด มะกรูดออกด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีเม็ดมะกรูดเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้โค้มน่าเองนะคะตอนนี้น้ำก็เดือดมากๆแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะเนื้อปลาของเรานะคะปลาช่อนนามันจะหวานอร่อยด้วยนะคะ ใส่ปลาเลยค่ะ เนื้อปลาช่อวันนี้เหนื่อยทั้งวันนะคะ กว่าจะจับมาได้กินแบบนี้นะคะ ใส่เป็นชิ้นน้องฝนไม่ได้หั่นนะคะ นี่จะใส่แบบชิ้นใหญ่ๆเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าปลาก้านหรือปลาช่อนนะคะ มันไม่ค่อยมีเนื้อเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ปลาช่อนนะคะ เราจะไม่คนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคนเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นคาว เราจะปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็รอสุกอย่างเดียวเลย เรามาชิมกันนะคะ ถ้าสุกแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราก็จะมาเปิดฝาดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้ว ว้าว หอมมากเลยค่ะ กลิ่นนี่คือฟุ้งไปถึงทะลุจอเลยนะคะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวน้องฝนจะใส่อันนี้น้ำเมื่อกี้นะคะ น้ำมะกรูดกับไอ้มะนาวค่ะ ที่เราเตรียมไว้ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้านิดหน่อยนะคะ เราไม่คนมากเดี๋ยวปลาช่อนจะเละนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีค่ะ น้องนาลาผักชีให้หน่อย ใส่เข้าไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักชีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องฝนชิมก่อนนะคะว่าพริกเกลือครบหรือยัง เข้มข้นอร่อยมากเลยพี่ทุกคน อร่อยอร่อย อย่างนี้เลยค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ สุกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะยกลงแล้วนะคะ โอ้ อร่อยมากเลยพี่ทุกคน นั่นแหละคืออันนี้เลย อร่อยมาก เดี๋ยวน้องฝนขออนุญาตจัดโต๊ะก่อนนะคะ กับข้าวก็พอแล้วค่ะ พอจะทานแล้วนะคะ ร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ชิมก่อนว่าจะอร่อยไหม ชิมเลย มันก็จะร้อนนิดหน่อยนะคะ ร้อนด้วย แต่ว่ากลิ่นหอมจริงๆนะคะ
แม่จ้าอร่อย <laughs> แม่จ้าอร่อย
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะชิมดูนะคะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวฝนจะชิมก่อนนะคะ ที่น้องฝนชิมนะคะ กลิ่นนี่คือ อย่างนี้เลยกลิ่นนี่คือหอมมากๆเลยนะคะหอม ขมิ้นที่เราใส่นะคะแล้วก็เนื้อปลาก็จะหวานนะคะมันก็จะมีกลิ่นรสเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวที่เราใส่มะนาวกับลูกมะกรูดเข้าไปนะคะแต่ว่ากำลังดีเลยค่ะไม่เปรี้ยวมากนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่ๆทุกคนใครที่อยู่ที่บ้านนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวน้องฝนจะชิมดูนะคะว่าเนื้อปลากับมะละกอนี่อันไหนมันจะหวานอร่อยกว่ากันนะคะ กว่าจะได้นี่เหนื่อยเหนื่อย มันต้องกินแบบ ให้อิ่มเลยอย่างนี้นะคะ มาเข้ากันมากเลยพี่ทุกคน มะละกอมาก็จะนุ่มๆหน่อยนะคะแล้วก็เนื้อปลาสดมาก็จะหวานหอมมากเลยค่ะ อร่อยนะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะจะชวนคุณพ่อนะคะแต่ว่าอันนี้คือมันจะเผ็ดนิดหน่อยนะคะลูกฝนใส่เผ็ดแล้วก็ มันเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเพิ่งถอฟาร์มไปนะคะเพราะว่าน้องฝนจะใส่ฟาร์มปอให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยตั้งใจเก็บเงินไว้แล้วนะคะจะใส่ให้ท่านสองคนนะคะก็เลยคุณพ่อเนี่ย ก็เลยพยายามมากินไม่ได้นะคะน้องฝนก็เลยชวนคุณแม่มาทานด้วยกันเลยค่ะ วิถีคนดอยก็อยู่กันง่ายๆอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเวลาช่วยทำนาก็ หาปลาช่อนปลาอะไรต่างๆแม่น้ำกันไปอย่างนี้นะคะแล้วก็วันนี้คือพี่ๆทุกคนเชื่อไหมตอนกลับบ้านอ่ะไอคนที่มาช่วยน้องฝนไถนานะคะเขาได้เป็นเยอะกว่าน้องฝนอีกนะคะเป็นแบบ เป็นถุงเลยค่ะคือได้เยอะมากเลยถ้ากวนแต่ว่าน้องฝนก็ไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันยังไงอ่ะ มันเหนื่อยมากเลยแล้วก็แดดคือร้อนมากๆจนหน้าน้องฝนนี่จะเป็นมะเขือเทศหมดแล้วนะคะหน้าแดงหมดแล้วก็เลยไม่รอแล้วนะคะแล้วก็น้องนาลาก็เดี๋ยวจะดำไปอีกนะคะ <laughs> ก็เลยไม่เอาแล้วพอแล้วค่ะเดี๋ยวตอนเช้าๆนี่ตื่นไม่ไหวนะคะเพราะว่าตอนเช้าเราก็มีงานต้องทำอีกก็เวลาที่ พี่ๆจะรู้นะคะเวลาที่เราไปทำนาหรือว่าไปเล่นาไปเล่ขี้โคลนเนี่ยตอนเช้านี่คือไม่อยากตื่นเลยหลับสบายสบายอย่างนี้ก็เลย พอแล้วค่ะเอาแค่พอประมาณแล้วก็พอกินแค่นี้ก็พอแล้วนะคะแล้วก็แบ่งๆกันไปคนปลูกข้าวก็ได้ไปนิดนึงคนไถนาก็ได้ไปนิดนึงอย่างนี้นะคะแต่ก็อร่อยมากเลยค่ะแกงส้มมันนี้นะคะ น้องนาลานี่ค่ะ ถ้วยที่สองละ คืออร่อยมากเลยนะคะคุณแม่ก็ไปด้วยที่สองแล้วค่ะน้องฝนก็กินอย่างนี้นะคะแต่ก็กลิ่นหอมอร่อยมากๆเลยนะคะคุณแม่ก็เป็นสาวจานแล้วนะคะคืนนี้น้องฝนทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะแต่ว่าพี่ๆที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในจังหวัดอื่นนะคะยังไม่เคยทานอาหารเหนือก็พี่ๆรอเอาสุกของน้องฝนนะคะไปทานกินได้เลยค่ะเพราะว่าเราจะใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะน้องฝนใช้ปลาช่อนเพราะว่าน้องฝนหามาจากที่นั่นแล้วก็หาง่ายไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าได้กินกับปลาที่แบบไม่มีก้างแล้วก็มีเนื้อเยอะๆแบบนี้ก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะคะ
老家老个了，把口罩呀。
รับรองแต่ว่า สูตรนี้คืออร่อยมากๆเลยนะคะเป็นอาหารเหนือพี่ๆอย่างนี้เลยค่ะน้องฝนรับรองเลยว่าอร่อยจริงพี่ๆรอไปทำกินดูนะคะ น้องฝนก็จะกินข้าวแต่ว่าน้องฝนโม้ไปนิดหน่อยนะคะวันนี้ก็โม้ทั้งวันละ เราก็ต้องกินข้าวด้วยค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่ทุกคนกับข้าวก็อร่อยอร่อยนะคะเอาวันนี้เราไปจับก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะน้องฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับแกงส้มปลาช่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
บ๊าย
บ๊าย
บ๊ายบาย
บา
บาย
ย
<laughs>